นี่แหละได้เห็นแล้ว
เบิ้ลไหนพี่เบิ้ลไหนพี่
ลั่นกว่าเดิมนะตอนตอนที่ดูนักแข่ง
นี่
เสียงไงนั่นกว่าเดิม เพราะว่าตัวของตอนแรก
นี่ ท่อออกตูดด้วย
มันมากระชับกว่าเดิมใช้ได้ทุกอย่าง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ยู <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Spin ครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับการทดสอบรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สอง วันก่อนนะครับ กับ สอง โมเดล Sport Replica นะครับ Honda CBR พัน ดับเบิล R R นะครับ สาม อาร์ นะครับ หรือ Triple R นะครับแล้วแต่จะเรียกกันและ Honda CBR หกร้อย ดับเบิล R นะครับผม
เมื่อกี้ขึ้นมาเก้าสิบเจ็ดเพราะอุณหภูมิ standby เราอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดสิบห้าไม่เกินนี้
นี่ ข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือเจ้า Honda CBR หกร้อย Double R นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่ไง
ที่บรรยาย จนแบบคนอยู่ในบุรีรัมย์คนในพื้นที่ต้อง
เดี๋ยวก่อน
ต้องไปซื้อกินแล้วเนี่ย
ตัวนี้เฟี้ยวตรงนี้ครับ
ช่วงนี้
นี่
ร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังตอนนี้เราเปิดให้บริการครบทุกร้านแล้วนะครับผมก็จะมีบุรีรัมย์เป็ดย่าง
ท่อออกตูด ท่อออกตูดนะครับท่อออกตูดอืมเป็นไง CBR หกร้อย Double R บอกเลยว่าคันนี้
สามารถไปเลือกรับประทาน
คันนี้ไม่ได้ลองนะครับ
ก็จะเป็น
ให้ดูก่อนนะครับคันนี้ไม่ได้ลองนะครับหกร้อย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
Double R
ไปเลย
ราคาคันนี้อยู่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ
เลยก๋วยเตี๋ยวโอ้โหร้านนี้บอกว่าเด็ดเลยบุรีรัมย์ครับเลือกรับประทานได้แล้วนอกจากนั้นเป็นอาหารกาแฟครับ
ประมาณห้าแสนห้าหมื่น นี่ เครื่องสี่สูบเรียงหกร้อยซีซีนะครับเทคโนโลยีเต็มลำ ครับ
กาแฟก็มีเครื่องดื่ม
แต่วันนี้ผมไม่ได้ลองตัวนี้นะครับคันนี้ให้ดูก่อนนะฮะ คันที่ผมได้ลองวันนี้นะครับคือเจ้า Honda CBR พัน
อยู่แล้วนะครับ แต่ละท่านที่ลงเกียรติในเช้านี้
Triple R นะครับ Double R R นะครับผม R จะเยอะนิดนึง เราไปดูกันนะครับ
ตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยครับเรียนเชิญรับทานอาหารได้เลยนะครับ
ให้ดูตัวเก่าก่อน CBR พัน Double R ตัวเก่าหน้าตาแบบนี้นะครับ พัน Double R ตัวเก่า
เราจะเปิดให้บริการถึงแค่
ตัวนี้เอส พีด้วยอ่าเดี๋ยวดูตัวใหม่
ห้าจุดศูนย์บ่ายสามโมงเท่านั้นนะครับ ผมว่า ถ้าใครจะรอช่วงบ่ายสาม
นี่สามอาร์ ไปดู สาม อาร์ หน่อยนี่เป็นไง CBR พัน Double R R ตัวนี้เป็นรุ่น เอส พี ด้วยนะครับนี่เป็นไงเป็นไง มันรถแข่งไหม มันรถแข่งดีๆนี่เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการปรับ ทั้งดีไซน์ใหม่จัดเลยนะครับ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในใหม่มาเป็นเพลงใหม่จัดทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยนะครับสำหรับเจ้า CBR พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ Fireblade คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ภายนอกนะครับ ภายนอกของตัวรถเนี่ย เห็นได้ว่าดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เลยนะครับ ที่เป็นตัว Limited นะฮะที่มี สองร้อยสิบสาม คันทั้งโลกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับ อันนี้ไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม จะลอง จิ้มได้ไหม อ่าไม่มีกุญแจคันนี้ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวผมเปิดไม่ถูก
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มีกุญแจ
อ๋อไม่มีกุญแจโอเคคันนี้ไม่มีกุญแจนะครับน่าจะได้ คันนี้ไม่มีกุญแจ โอเคอ่าเราดูด้านนอกนะครับตัวรถตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็น sport replica ตัวจริงนะครับมีการเบิ้ลรหัส R เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะให้เป็น สาม อาร์ นะครับเห็นได้จากตำแหน่งท่านั่งของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแบนราบ aerodynamic สุดๆนะครับ เบาะนั่งนะครับนี่ถังน้ำมันแฮนด์อยู่ใต้ถังเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรหมอบนะฮะแล้วก็มีนี่ฮะ พื้นที่สำหรับเอาคางหมวกกันน็อกมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหมอบลู่ลมไปกับรถได้นะครับอ่า ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนะครับด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบ นะฮะ นี่ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วก็มีสัญลักษณ์ อาร์ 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 ตรงนี้นะครับ สาม อาร์ แล้วก็มี เอส พี ด้วยเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ ตรงกลางของตัวรถนะครับช่องใหญ่ๆนี้คือช่อง ram air นะครับ ช่อง ram air ที่ตัวรถเนี่ยจะดูดอากาศเข้าไปยังห้องเผาไหม้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ช่วงล่างของตัว เอส พี นะครับจะเป็นโช้คหัวกลับนะครับขนาด สี่สิบสาม มิลนะครับจาก Öhlins นะครับเป็นโช้คอัพไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ระบบเบรกเป็นดิสคู่นะครับดิสเบรกคู่พร้อม เอ บี เอส นะครับจานเบรกแบบเบิ่มๆเลยนะฮะแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นของ Brembo นะครับแบบ Radial Mount นะครับจำนวน สี่ pot นะครับผม ล้อเป็นล้ออัลลอยนะครับ ยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ รอบนี้ใส่ยาง Bridgestone มานะฮะ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะครับ พันซีซีนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็มี oil cooler ด้วยนะครับตัวนี้ให้แรงม้าอยู่หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆเนี่ยอันนี้จำแม่นๆไม่ได้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแรงม้านะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีการลดทอนของแรงม้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตัวนะครับ แต่เท่าที่ผมไปขี่มาเนี่ยบอกเลยว่าไอ้หนึ่งร้อยหกสิบตัวนี้เนี่ยคือม้าจริงครับเป็นม้าจริงนะครับไม่ใช่ม้าแคระนะฮะ ม้าจริงเลยก็คือ บิดแล้วมันออก หนึ่งร้อยหกสิบ ม้าจริงๆนะครับ คือมันแรงมากนะครับ ช่วง range ของเกียร์เนี่ย ช่วงเกียร์หนึ่งคือค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ในช่วงของเกียร์หนึ่งนะฮะ ก็เป็นรถที่ขี่ได้สนุกสนานแล้วก็แรงมากจริงๆนะครับผม ช่วงล่างเขานะครับ เป็นโช้คอัพไฟฟ้านะฮะ หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นหน้าจอสีนะครับ ดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วนะครับ กุญแจ กุญแจเป็น keyless นะครับ เนี่ยกุญแจตรงนี้นะครับ เป็นระบบ keyless นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจกับรถนะครับ นี่ก็คือดีงามมาก แต่ว่าคันนี้ไม่มีกุญแจนะครับ ก็เลย ไม่ได้เปิดให้ให้ดูได้นะครับ แล้วก็มีกันสะบัดไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ให้ Quick Shifter Up Down เลยนะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ เด็ดดวงอยู่นะฮะ แล้วก็โช้คหลังก็เป็น Öhlins เช่นกันนะครับ เป็นไฟฟ้า ท่อไอเสียเป็น Akrapovic นะครับ Akrapovic ไทเทเนียมนะครับ ซี บี อาร์ Firebase นะครับ ตรงรุ่นเลย จากโรงงานนะครับ ถือว่าโคตรคุ้มอยู่นะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายคู่นะครับ แอล อี ดี นะฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าจำกันได้นะครับ ตัว ซี บี อาร์ พัน จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม ถ้าจำกันได้นะครับ ตัว ซี บี อาร์ พัน ตัวเก่าอะครับ ตัว SP นะฮะ เขาจะไม่มีเบาะนั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่มีที่พักเท้าคนซ้อนด้วย เพราะว่าเขาจะไม่มีเฟรมเฟรมหลังนะฮะ แต่พอเป็นตัวพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ มีเบาะหลังให้นะครับ ซ้อนได้นะครับ มีพักเท้าคนซ้อนด้วยนะครับ ก็คือ ซ้อนได้นะครับคันนี้จะไม่เหมือนตัวที่แล้วนะครับ ซ้อนไม่ได้นะครับผม โอเค อ่ะพอดีรถคันนี้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็แอบถ่ายไปเรื่อยนะฮะอ๋อ fairing ของรถ fairing ของรถรอบนี้เขาให้ปีกมาด้วยนะครับ ให้ปีกมาด้วย เดี๋ยวดูจากรถแข่งก็ได้นะครับ ดีไซน์เหมือนกันครับ อ่ะ ดูจากรถแข่ง รถแข่งกับรถ production เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ ให้ดู ก็จะมีปีกนะครับ นี่ซ่อนอยู่นี่นะครับ ปีกสามปีกเลยนะครับ นี่ฮะสามปีกนะครับ แล้วก็มีตัวครอบมาแบบนี้นะครับ เหมือนรถ MotoGP อะครับ เหมือนกันเลยนะครับ รถเมื่อมองจากมุมสูงเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะดูค่อนข้างอวบอัดนะฮะ แต่มันก็ grip ดีมากๆเช่นกันนะครับ คือมันขี่แล้วมันค่อนข้างกระชับนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ มีปีกนะครับ คือโคตรหล่อเลย ตัวจริงหล่อมาก อ่ะ เราดูต่อดีกว่า โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะครับ อยากดูตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับ CBR พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ม้าแรงกว่ารถเก๋งเครื่อง จุดแปด ใช่ครับ ตัวนี้เอ่อพี่ฟิล์มนะครับ รัฐภาควิไลโรจน์นะครับ ทดสอบขี่ในสนามช้างเนี่ยทำความเร็วช่วงโค้งหนึ่งถึงโค้งสามเนี่ยได้ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเนี่ยป๊อตหน่อยนะครับ ผมขี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็ยกแล้วนะครับ ระยะทางไม่ถึงกิโลนะครับ รถสามารถเร่งความเร็วถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้นะครับ สบายๆ แน่นอนนะครับ เป็นรถแบบ มอเตอร์ไซค์นะครับ สปอร์ต replica แบบนี้ เรื่องความเร็วความแรงเนี่ย เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ อยากดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รถมี สอง ตัวนะครับ จะมี CBR พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ Firebase คันที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ แล้วก็มีตัว CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ ตัวใหม่ด้วยนะครับ ดูหน้าหน่อยครับ ได้ครับ หน้ารถนะครับ โทษครับ หน้ารถประมาณนี้ฮะ อ่า มีรถมาแล้ว มีรถมาแล้ว เดี๋ยวไปดูรถจริงดีกว่า เดี๋ยวไปดูรถจริงกันดีกว่าครับ อ่ะ เดี๋ยวดูรถจริง อ่า นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ อ่า ดูหน้า ดูหน้า อันนี้ก็เพิ่งไปขี่มานะครับ ก็จะเลอะหน่อยๆนะฮะ นี่หน้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึง ขอเปิดไฟนิดนึง ไฟหน้าประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าคู่แบบ แอล อี ดี นะครับ รอบนี้ไฟหน้าคู่นะครับ แต่อยากดูมุมไหนฮะ ดูมุมไหนอีก คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้รถก็ทยอยเข้ากันอยู่นะครับ อือหือ นี่อ่ะนี่ครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอ๊ะ คุณแอนนี่นะครับ
ในกลุ่มต่อไปนะครับพี่ๆครับทางทีมจะเปิด สิบเอ็ดจุดสองห้า ครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า
เป็นไงครับ รถสวยไหมครับ รถสวยไหมครับท่านผู้ชม
ครับเตรียมตัวเลยนะครับแล้วก็
<laughs>
วันนี้นะครับผมเราก็จะมีในช่วงในช่วงเที่ยงครับ ตอนนี้อาหารด้านหลังพร้อมให้บริการแล้วนะครับพี่ๆท่านไหน
รถสวยครับรถสวย
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเขาขี่รถกันแล้ว
รถสวยไหมครับรถสวยอ่าคอมเมนต์บอกรถสวยมากครับ
รอบหน้ารอบหน้ามีเป็นรอบๆรอรถเข้ามา
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็มี เรียบร้อยแล้วครับ
นี่
วันนี้มา คนอะไรไม่กล้าลงแข่งผมอุตส่าห์จะดูลีลาคุณขับสักหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง ท่อ Akrapovic นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับท่อ Akrapovic นะครับ มีแอร์แบ็กด้วย
น่าจะเตรียมความพร้อม
<laughs> เบาได้เบานะครับ
ทีนี้ใน
นี่
ที่ห้าครับกลุ่มสุดท้ายในช่วงเช้า นะครับ
นี่ฮะ
ก็จะประกอบไปด้วย
พี่ก๊อฟสูงเท่าไหร่ครับ
Strength Fighter
พี่ก๊อฟสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับให้ดูสัดส่วนคนกับรถนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับประมาณนี้นะฮะ
แล้วกันนะครับก็เป็น X Finder ครับนะฮะ
นี่นะความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็
ภารกิจนะครับ
เกือบอุ้งเท้าเกือบลงพื้นได้นะครับอันนี้คือใส่ racing suit นะครับแล้วก็เมื่อเอาขาขึ้นไป ท่าจะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า shape ของถังเขาเนี่ยคือทำมาได้ดีนะครับขาเนี่ยสามารถ grip กับถังน้ำมันได้แบบกระชับเลยนะฮะ
ช่วง นะครับเราจะมีการโชว์
นี่
นะฮะเป็นรถที่ใช้แข่งนะครับในรายการ
นะครับผม
เป็น All New C B R
ก๊อฟจับแฮนด์ให้หน่อยครับ
Double R R
นี่ฮะมาหมอบก็จะประมาณนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ
R R นะครับผมสำหรับ
พี่ก๊อฟยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย <laughs> เนี่ยร้อยหกแปดครับ
ก็จะนำมาโชว์ด้วยกันนะฮะ
เดี๋ยวรอ
ตัวรถที่ใช้แข่งในรายการ
ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ
ในรุ่น
ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับสำหรับท่อไอเสีย Akrapovic นะครับ ตัว standard นะครับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับก็จะได้เป็นโช้ค
บอร์ดเรดี้ครับ
เอ่อโช้คอัพธรรมดานะครับจาก Showa นะครับ
มาเลเซียครับแล้วก็ ที่สวีครับนักแข่งจากอินโดนีเซียครับสองคนนี้ก็จะ
เนี่ย
มาโชว์
เบรกก็จะเป็น Nissin
รถจะจอดอยู่ในที่หมายเลขเก้า
นะครับผม รถไม่มี quickshift
นะครับผมสามารถมา
นี่แต่ว่าท่อไอเสียก็ได้ Akrapovic เหมือนกันนะครับผมโอ้โห
ช่วงช่วงพักเที่ยงนะครับเราจะ
หนึบมาก ยางดีมาก
ช่วงนี้นำเข้ามาแล้วกันนะก็จะเป็นช่วงพักเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันได้ครับ
โยนทิ้งครับ นี่
แล้วก็วันนี้เราจะมีช่วงถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีคือจะเป็นในช่วงที่ทานข้าวเสร็จสักหน่อย
ผมอยากฟังท่อเสียงท่อนะครับ
แจ้งให้ทราบอีกที
เดี๋ยวเรารอฟังเสียงท่อ
ทุกท่านไปถ่ายภาพร่วมกันด้วยสตาร์ทนะครับ เพราะว่าในช่วงบ่ายเราจะเริ่ม
นี่ครับคนนี้คนดังนะครับคนดัง
นะครับกลุ่มแรกครับช่วงบ่าย
พี่ก๊อฟไลดิ้งนะครับ
นั่นคือ สิบสองจุดสามห้า
นี่
ครับ
คนนี้คือแข่งระดับเอสบี
สองจุดสามห้าก็จะเป็น
วัน มาก่อนนะครับใช่ไหมครับ
session ที่สองของพี่ๆนะครับผม
เอาไม่ใช่เหรอ นะฮะนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงนี้ใครที่ว่างๆอยู่ก็เรียนเชิญรับประทานอาหารได้เลยครับ
รอฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงผมบอกอะไรหวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ
ความอร่อยครับบุรีรัมย์ย่างครับมีไส้มีปูดมี
อ่าอยากดูตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม
อะไร มีหลายๆต่อหลายอย่างนะครับรวมไปถึงส้มตำก็มา
ขอดูท้ายตรงๆหน่อยครับได้ครับ
ข้าวเหนียวนะครับ
พี่ก๊อฟกำเบรกหน่อยฮะขอบคุณครับ ท้ายรถประมาณนี้ครับ
ไปเลยครับ เลย ไปแล้วครับ หมูก็มีใช่ไหมอ่าก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีนะครับผมก็มาพร้อมเสิร์ฟครับนอกจากนั้นเครื่องดื่มจากร้านมหากาแฟครับร้านนี้ต้องบอกเลยว่า
กุญแจเป็น keyless นะครับตัวนี้
ดีนะครับผมกินไปหนึ่งแก้วบอกเลยว่าอยู่ได้จนถึงตีห้านะครับ
กุญแจเป็น keyless นี่กุญแจ keyless นะครับ
เข้มข้นเลยทีเดียวแล้วนอกจากนี้ยังมีเป็นขนมปังปิ้งเมนูที่เป็นเอ่อความอร่อยพร้อมเสิร์ฟด้วยนะครับ
ดับก็บิดนะครับ อ่าเปิดก็กดนะครับ จึ๊บ นี่ หน้าจอเรือนไมล์เป็นไง
วิธีก็นำคูปองครับที่
เจ๋งอ่ะโอ้โคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ touch ได้ไหม
ได้รับ
touch ได้ไหม touch ไม่ได้นะครับไม่ใช่ Africa Twin นะครับ
ไปเลือกรับได้
ตัวนี้ touch ไม่ได้นะครับ
นะครับเพื่อต้องทานอาหารอร่อยนะครับ
เพราะว่า เราขี่อยู่สองร้อยใครจะไป touch
หนึ่งนาทีครับตลาดจะเปิดครับ
เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับหาทำนะแบบนั้นหาทำนะ อ่าสตาร์ทเครื่องครับผม ฟังเสียงเครื่องครับฟังเสียงเครื่อง ขอขอเบิ้ลนะครับเบิ้ลนะครับ เสียงท่อเนี่ยรอบเดินเบาครับ เปิดคันเร่งหนักๆเนี่ยเสียงคนละ character เลยนะครับ อ่านี่เดี๋ยวรถออกตัว ไปแล้วฮะ คันหนึ่งสีดำนะครับ เป็นโมเดลที่แบบว่าเสียงเขา จี๊ดจ๊าดมากนะครับ นี่ จริงๆนี่ตัวนี้น่าสนใจนะครับ จอดเหงาเดียวดายนะครับเพราะว่าตอนนี้ในไทยมีสองคันนะครับเอ้ยมีสามคันนะครับ <laughs> กับ CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับมีอยู่สามคันนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาไปลง track นะครับ หกร้อย ดับเบิล อาร์ เนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์ก็ดูคล้ายคลับคลากับตัว พัน Triple R นะครับผมขอเรียก Triple R แล้วกันนะครับ แต่จะโดดเด่นด้วยตัว winglet ครับ winglet เนี่ย เด่นมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ winglet ก็ช่วยเรื่อง aerodynamic นะครับทำให้ รถเนี่ย ขับขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีแรงกดนะครับด้านหน้านะครับทำให้ล้อหน้าเนี่ยมัน เกาะติดกับพื้นถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยลมมันแรงนะครับลมแรงมากๆเนี่ย ก็ใช้ลมเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับด้วยการเอามาสร้างแรงกดที่ด้านหน้ารถนะครับ ทำให้รถเนี่ย ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่แล้วก็มี aerodynamic ที่ดีอยู่นะครับจะเห็นได้ว่าจากหน้ารถนะครับที่มีความเป็น
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายในช่วงเช้าใน
shape นะฮะ
session แรกของพี่ๆในแต่ละกลุ่มนะครับผม ช่วงบ่ายเราก็จะมาไล่สล็อตแบบนี้แหละนะครับเห็นตามนี้เลยนะครับทั้งหมดห้ากลุ่มด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศ
แล้วก็จะมีช่วงที่เป็น
กันหน่อย นะครับผม
เอ็กซ์ อีกหนึ่งช่วงนะครับก็คือ World Racing Line Experience นะครับผม โดยโค้ชปีครับ เดี๋ยวจะขับนำเลยนะครับผม ก็มีหลาย ๆ ท่านที่แบบลงทะเบียนไว้เป็น ที่เรียบร้อยนะครับ ประสบการณ์แบบนี้รับรองว่าเวลาดีขึ้นแน่นอน
อันนี้ก็เป็นคันสีแดงนะครับ สีแดง อันนี้คันสีแดงนะครับ อ๋อ สีขาว อ๋อ ขาว ขาวแดง สีขาวแดง
ให้ตัว request อ่ะ
อ๋อ
ด้วย
ไหนคอมเมนต์
ทำไมไลฟ์อยู่โถ
คอมเมนต์บอกว่าอะไร บอกว่ามีแอร์แบ็กด้วย อืม มีแอร์แบ็กด้วย แหม ไฟหน้าใหญ่นะครับ อะไรอะไรใหญ่นะครับ ไฟหน้า อ๋อ พูดเองนะ พูดเอง ผมไม่ได้ชงนะครับ นี่โบกไม้โบกมือหน่อยโบกไม้โบก
ที่แบบทดลองขับขี่มาพูดเป็นเสียงเดียวว่า
โอเคนะครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับสำหรับ การทดสอบ ซี บี อาร์ พันพันนะครับ Double R SP ในครั้งนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็
แรงไปหน่อย
กดไลค์โอ้ลมแรงนะครับ แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ Auto Spin ให้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่บายบายครับ ส่ายหัว <laughs> โอเค ฝากแชร์ด้วยนะครับผมครับ